นายวาสลาฟ คลาสประธานาธิบดีสาธารณรัฐเช็กถูกจ่อยิงระยะประชิดหลายนัด ขณะกำลังเป็นประธานในพิธีเปิดสภาในเมืองครัสตาวาทางตอนเหนือของกรุงปราก โชคดีที่คนร้ายใช้ปืนอัดลมและกระสุนพลาสติกเท่านั้นค่ะ นายคลาสจึงไม่ได้รับอาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้น นายมิคาเอล คานอฟ นายกเทศมนตรีเมืองครัสตาวาเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่า หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนายคลาสแสดงอาการไม่พอใจต่อพนักงานรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างมาก โดยเขารู้สึกว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ จนทำให้คนร้ายซึ่งพรางตัวมาในชุดลายพราง สามารถเข้าประชิดตัวเขาได้ในระยะไม่ถึง 1 เมตร และควักปืนอัดลมขึ้นกระหน่ำยิงอย่างอุกอาจ ซึ่งหากเป็นปืนจริงเขาคงเสียชีวิตอย่างแน่นอน นายพาเวล ออนดัส คนร้ายที่ก่อเหตุเปิดเผยหลังจากที่เขาถูกตำรวจจับกุมว่า หลายคนอาจมองว่าเป็นการกระทำของเขาเป็นการกระทำที่สุดโต่ง แต่เขากลับคิดว่าเป็นเพียงการกระทำที่ต้องการแสดงจุดยืน และความเห็นของเขาที่มีต่อนายคลาสเท่านั้น ทางนี้ค่ะนายคลาสดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสาธารณรัฐเช็กเป็นสมัยที่ 2 แล้ว ซึ่งถือเป็นสมัยสุดท้ายของเขาก่อนที่จะหมดวาระในเดือนมีนาคมปี 2556 ซึ่งเขาถือเป็นหนึ่งในผู้นำของประเทศในสหภาพยุโรปที่ได้รับความนิยมจากประชาชนพอสมควร อย่างไรก็ตามการที่เขามีจุดยืนต่อต้านการใช้เงินสกุลยูโรรวมไปถึงการที่รัฐบาลของเขามีความสัมพันธ์อันดีกับประเทศรัสเซียทำให้ประชาชนบางส่วนลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาล ซึ่งนายออนดัสก็ถือเป็นหนึ่งในประชาชนเหล่านั้นค่ะ